วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดา งานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญแก่เกษตรกรไทยกำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีซึ่งระยะนี้เป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทยเพื่อให้ผู้มีอาชีพทางการเกษตรพึงระลึกถึงความสำคัญของการเกษตรและร่วมมือกันประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาชีพของตนทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศชาติจึงได้จัดงานวันเกษตรกรควบคู่ไปกับงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญตลอดมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ได้จัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนื่องจากประเทศไทยและนานาประเทศทั่วโลกต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จึงขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยงดการประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานและพืชพันธุ์ต่างๆโดยนำพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานในฤดูทำนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพันธุ์พืชต่างๆมาเข้าประกอบพิธีพร้อมทั้งพิธีหว่านข้าวในแปลงนาทดลองสวนจิตรลดาเพื่อความเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรทุกสาขาทั่วประเทศซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกที่นำไปประกอบในพระราชพิธีมีทั้งหมด ห้าพัน น้ำหนักรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม ประกอบด้วยขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า ปทุมธานี หนึ่ง กข เจ็ดสิบเก้า กข สี่สิบสาม และกข หก ส่วนหนึ่งใช้หว่านในระหว่างพิธีและจัดเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานบรรจุใส่ซองขนาดเล็กสำหรับใช้แจกจ่ายแก่เกษตรกรรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพตามพระราชประสงค์ท่านใดที่สนใจพันธุ์ข้าวพระราชทานสามารถสอบถามได้ที่กรมการข้าวกองเมล็ดพันธุ์ข้าวและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งทั่วประเทศและเมล็ดพันธุ์ที่เหลือทั้งหมดกรมการข้าวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำไปปลูกไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นต้นตระกูลของพืชพันธุ์ดีเผยแพร่สู่เกษตรกรต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในชุมชนพื้นที่กรุงเทพมหานครในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานเขตห้วยขวางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนในชุมชนคนหูหนวกพระรามเก้าเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครจำนวน หกสิบห้า ครอบครัวซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างความปลื้มปิติ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ประชาชนรู้สึกปลาบปลื้มปิติที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่าและทรงไม่ทอดทิ้งประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมพระราชทานความช่วยเหลือในวิกฤตการณ์ต่างๆให้ทุกปัญหาคลี่คลายลง
ต้องรู้สึกจริงๆก็รู้สึกก็ดีใจปลาบปลื้มปิติมากนะคะที่ที่ท่านทรงห่วงใยประชาชน แล้วก็ทรงห่วงใยที่ประชาชนคนกลุ่มเล็กๆเหล่านี้ ซึ่งกลุ่มเล็กๆเหล่านี้ ถ้าบุคคลทั่วไปเนี่ยเขามักจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ มักจะไม่เห็นเลยผ่านไปมาก็ไม่เห็น ถ้าเราเอ่อ เราก็ต้องช่วยเหลือเขาถูกต้องไหมคะ เราก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านที่ท่านได้ส่งเมตตาทรงห่วงใยทรงได้เห็น ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ที่สำนักงานเหล่ากาชาดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เพื่อปรุงอาหารสุกใหม่แจกจ่ายแก่ประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โดยคำนึงถึงการเป็นต้นแบบที่ดีด้านการจัดการครัวที่เน้นความสะอาดมีการจัดการสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐานมีเมนูอาหารสดสะอาดบุคลากรที่ปรุงอาหารแต่งกายตามมาตรฐานในวันนี้อาหารพระราชทานประกอบด้วยข้าวสวยแกงส้มกุ้งผักรวมปลาหวานทอดและไส้กรอกทอดแก่ประชาชนทั้งคนไทยและแรงงานข้ามชาติที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยได้แจกจ่ายไปยังพื้นที่ต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครประกอบด้วยอำเภอเมืองสมุทรสาครพื้นที่หมู่สองตำบลกาหลงและตำบลนาโคกจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชุดอำเภอกระทุ่มแบนพื้นที่หมู่สี่ตำบลสวนหลวงจำนวน สองร้อย ชุดอำเภอบ้านแพ้วพื้นที่หมู่ สามถึงห้า ตำบลเจ็ดริ้ว ตำบลคลองตัน ตำบลคลองส้ม และหมู่สาม ตำบลอำแพง จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ ชุมชนคลองบางย่านหนึ่งและสอง ตำบลมหาชัย จำนวน สอง ร้อยห้าสิบเอ็ด ชุด ตลอดจนอาสาสมัครและเครือข่ายร่วมปฏิบัติงานจำนวน หกสิบ ชุด รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ชุด ซึ่งการแจกอาหารพระราชทานได้คำนึงถึงการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น